ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ ประจำวันพุธที่ แปด มกราคมนะครับ กับผมอาทิตย์จันทร์สว่างนักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ ภาพการลงทุนวันนี้นะครับ SET Index ผันผวนแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบตลอดทั้งวันนะครับ ปิดลดลงไป สาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด จุด มูลค่าการซื้อขายยังคงเบาบางอยู่นะฮะ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท มีจำนวนหุ้นที่ปรับลงทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า บริษัท แล้วก็มีหุ้นที่ปรับขึ้นเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บริษัทเท่านั้นเองนะครับ ภาพการลงทุนวันนี้เนี่ยคล้ายคลึงกับตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็เป็น ข้อวิตกกังวลนะฮะเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยนะครับที่ อาจจะลงนะช้ากว่าที่หลายๆคนเคยประเมินกันเอาไว้นะครับ หลังจากที่ ตัว ยู เอส Bond Yield ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะหรือว่าเร่งตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในรอบ แปด เดือนนะครับ ก็กดดัน sentiment การลงทุนในตลาดหุ้นของทุกประเทศนะครับ Sector ที่ปรับลงกดดัชนีหลักๆเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม วันนี้นะก็จะเป็นกลุ่มโรงกลั่นปิโตรนะครับ กลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ยังมี sector ที่ปรับขึ้นได้อยู่นะครับ ก็จะมีปัจจัยบวกเฉพาะตัวแหละนะครับอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะมีแค่ DELTA ตัวเดียวนะที่ปิดบวกได้นะครับ กลุ่มสื่อสารเนี่ยก็จะเป็น ADVANC กับ INTUCH นะครับ แล้วก็กลุ่ม Oil and Gas เนี่ยก็คือตัวปตท.สผ.นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าในแต่ละกลุ่มในแต่ละ sector ที่ปรับขึ้นปรับลงเนี่ยนะครับ มีปัจจัยอะไรนะฮะที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เริ่มกันที่กลุ่ม ท่องเที่ยวก่อนแล้วกันนะนะครับ วันนี้ผมจะพูดกลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยคู่กันไปนะครับ เพราะว่ามีปัจจัยลบร่วมกันอยู่นะครับ นั่นก็คือวันนี้นะครับ ทางกองกิจการการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยมีการรายงานตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ประจำสัปดาห์นะ ซึ่งซึ่งเขาจะมีการรายงานตัวเลขเนี่ยประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่าตัวเลขที่มีการรายงานออกมาเนี่ยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมันมีการลดลงครับนักลงทุน ลดลงไปเหลือแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม คน นะครับ เป็นภาพลดลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยถึง ยี่สิบสองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทำให้หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวในวันนี้เนี่ยโดนเทขาย รวมไปถึงกลุ่มโรงพยาบาลที่เน้นผู้ป่วยต่างชาติ นะครับ โดยเฉพาะบำรุงราษฎร์นะในช่วงเปิดตลาดนี้ลงค่อนข้างแรงนะ ลงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่โชคดีนะที่ช่วงใกล้ปิดตลาดมีแรงซื้อคืนกลับมานะครับ บี ดี เอ็ม เอส อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลงไป หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยผมว่าตลาดเนี่ยวิตกกังวลเกินเหตุนะ คือตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันมีความ ทำให้นักลงทุนเนี่ยตีความผิดผิดคาดได้นะครับเพราะ มันเป็นผลในเรื่องของฤดูกาลนะฮะอันนี้เราต้องเข้าใจ นะครับตัวเลขนักท่องเที่ยวในสัปดาห์สุดท้ายของปีเนี่ยมันต้องสูง แบบมีนัยสำคัญอยู่แล้วเพราะคนเขาจะมาเที่ยวกันในช่วงเขาดาว พอมันผ่านพ้นช่วงเขาดาวไปเนี่ย ตัวเลขมันต้องลดลงอ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ เราไม่ควรที่จะไปตกใจกับมันนะครับภาพแบบนี้เราไม่ควรที่จะเทียบสัปดาห์กับสัปดาห์นะเราควรที่จะต้องเทียบดูว่าตัวเลข ช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้กับปีที่แล้วมากกว่า นะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าเทียบปีต่อปีแล้วเนี่ย เทียบช่วงเวลาเดียวกันเดียวกันของปีก่อนเนี่ยปรากฏว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวมันเพิ่มขึ้นนะครับ มันเพิ่มขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถือว่า in line ไหมกับสิ่งที่ตลาดคาดในปีนี้ in line นะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยทำได้ สามสิบห้าจุดห้า ล้านคนปีนี้ทุกคนมองเหมือนกันว่า ตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติมันจะขึ้นไปที่ สี่สิบ ล้านคนซึ่งมันก็เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขสัปดาห์แรกนะครับเมื่อเทียบกับสัปดาห์แรกของปีที่แล้วเนี่ยผมถือว่าดีขึ้นไม่ได้แย่นะครับเพียงแต่คนไปมองภาพ สัปดาห์ต่อสัปดาห์ที่มันลงมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็เลยกลัวไปเทขายหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวและกลุ่มโรงพยาบาลที่อิงกับผู้ป่วยต่างชาติเยอะๆนะครับประเด็นตรงนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าตลาดทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ลงไปลึกนิดนึงเนี่ยผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดเนี่ย บำรุงราษฎร์หรือว่า บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยน่าจะมีแรงซื้อคืนในวันพรุ่งนี้นะนะครับถ้าไม่มีประเด็นลบอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนกลุ่มถัดมานะครับกลุ่ม Finance อ่ะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับก็คือได้รับผลกระทบจาก Sentiment ในเรื่องของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่มันพุ่งขึ้นไป นะแต่ระดับ สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสูงที่สุดในรอบ แปด เดือน กลุ่มที่จะได้รับผลกระทบในเชิง sentiment เนี่ยหนีไม่พ้นอยู่แล้วก็คือกลุ่ม Finance เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เอ็ม ที ซี สวัสด์ เจ เอ็ม ที ลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับโดยวันนี้ เอ็ม ที ซี ลงไป หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะสวัสด์ลงไป หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ เจ เอ็ม ที นะลบไป สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะฮะโรงกลั่นโอ้วันนี้โรงกลั่นลงแรงมากนะไทยออยล์ลงไป สามจุดแปด SPRC ลงไป สองจุดสามหก นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมสผ.ขึ้นแล้วทำไมหุ้นโรงกลั่นลงนะฮะสาเหตุที่โรงกลั่นลงเนี่ยเป็นเพราะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีการรายงานค่าการกลั่นณโรงกลั่นสิงคโปร์ มันลดลงค่อนข้างแรง นะครับล่าสุดเนี่ยมันอยู่ที่สามเหรียญเจ็ดสิบสามเซนต์ ลดลงไปจากวันก่อนเนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะวันก่อนอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง ปรากฏว่าเช้าวันนี้เหลือ สามจุดเจ็ด คนก็ตกใจนะครับก็เทขายหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นออกมานะครับนี่คือสาเหตุสำคัญนะครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับขึ้นมาดูบ้างนะฮะกลุ่มปรับขึ้นก็มีเหมือนกันนะครับอันแรกเลยก็คือกลุ่มสื่อสาร รวมกับ กัฟ ด้วยนะครับผมพูดรวบยอดไปเลยแล้วกันนะครับ Advance เนี่ยบวกมา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ InTouch เนี่ยบวกไป หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กัฟ เนี่ยบวกไป ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐาน ผมคาดว่านักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรในเรื่องของงบ เพราะงบ Advance งบของ InTouch ไตรมาสที่สี่เนี่ยนะครับแนวโน้มออกมาดีแนวโน้มออกมาดีนะครับเนื่องจากเป็น High Season ของธุรกิจอยู่แล้วนะครับมีการใช้ voice มีการใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมหาศาลในช่วงปลายปีนะในช่วงที่คนไปเคาน์ดาวน์กันเนี่ยนะครับยังไงยังไงซะงบก็ต้องออกมาดี ปันผลดีไหมดีนะฮะปันผลดีนะครับเป็นเขาเรียกเป็น เป็นเครื่องหมายการค้าของ Advance กับ InTouch อยู่แล้วที่ มีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอแล้วก็ให้ Dividend Yield ที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนักลงทุนก็จะเข้ามาดักเก็งกำไรในเรื่องผลประกอบการแล้วก็เงินปันผลแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือปีนี้ นะ InTouch กับ กัฟ เนี่ยมันมี story เฉพาะตัวที่มันเด่นกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นอื่นๆนะฮะเมื่อเทียบกับหุ้น Big Cap อื่นๆเลยก็คือในเรื่องของการควบรวมกิจการระหว่าง InTouch กับ กัฟ นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้คนที่เด่นที่สุดเนี่ยคือ InTouch นะเพราะ มันมีเงื่อนไขว่าก่อนที่จะมีการควบรวมกิจการกันเนี่ย จะมีการจ่ายเงินปันผลพิเศษ ให้กับผู้ถือหุ้น InTouch เนี่ย สี่บาทห้าสิบ นะครับซึ่งเมื่อรวมกับเงินปันผลประจำปี ของครึ่งปีหลัง อีกสองบาทนะฮะเราจะได้เงินปันผลจาก InTouch ทั้งหมดเนี่ย หกบาทห้าสิบ เอาไปหารราคาปิดเมื่อวานเนี่ยมันจะให้ Dividend Yield เนี่ย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย InTouch เลยเป็นเป้านะฮะในการเข้าซื้อของนักลงทุนนะครับ ปิดท้ายนะฮะที่ปตท.สผ.วันนี้บวกขึ้นมา สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือหุ้นในกลุ่มปตท.ทั้งหมดเนี่ยสผ.บวกอยู่ตัวเดียวนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกเช่นเดียวกันนะแล้วก็เป็นหุ้น top pick ของเราในวันนี้ด้วยเนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกบวกขึ้นมาค่อนข้างดีรวมไปถึงราคาน้ำมันดิบในตลาดฟิวเจอร์วันนี้ก็ยังบวกต่ออีกนะครับเพราะฉะนั้นปตท.สผ.ในฐานะที่เป็น Oil Link Company ก็คือมีสูตรราคาขายเนี่ยลิงก์อยู่กับน้ำมันดิบโดยตรงเนี่ย มันจึงเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์สูงที่สุด มันจึงเป็นหุ้นที่นักลงทุนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรกัน นะครับถ้าเราเทียบนะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงที่ราคาน้ำมันดิบมันขึ้นเนี่ย มันขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาหุ้นสผ.ขึ้นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบ ตัวราคาน้ำมันดิบกับราคาหุ้นของปตท.สผ.ก็ต้องบอกว่าปตท.สผ.นี่ยังขึ้นน้อยกว่า ตัว fiscal ตรงนี้นะครับ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งในเหตุผลที่นักลงทุนเข้ามาซื้อนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเก่งหลังเกมนะครับสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันพุธที่ แปด มกราคมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบคุณครับ